สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาว
พ่อใหญ่สำริดครับ
มื้อนี้เรามา หลังจากอันไปออกกำลังกายอยู่หนองประจักษ์เนาะเราบ่ได้ถ่ายคลิปดอก
<laughs>
แต่ว่าเราออกกำลังกายแล้วเราก็ไปตลาดเทศบาลเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปพร้อม
บ่ได้ถ่ายคลิปอยู่ตลาด
แม่นเราซื้อได้หยังมากะเห็ด
เห็ดขอน
ผักหวาน
ผักหวาน
แล้วก็บักถั่วมัดหนึ่ง
ถั่วฝักยาว
แล้วก็อันผักกูดสองมัดเนาะ
ผักกูด
ล้างไว้อยู่กะละมังอยู่แช่น้ำไว้อยู่
ใจ ใจเฮ็ดเอียงผักกูด
ผักกูดเราที่แรกเราว่าจะเอามาอ่า
ว่าจะเฮ็ดซุปผัก
เฮ็ดซุปผักแล้วก็เลยบ่
มันมันมันบ่ครบนะ
มันบ่ครบ
ผักมันมีอย่างเดียว
อย่างเดียวที่แท้มันก็ต้องสองอย่างอย่างขี้ร้ายเนาะบ่มีหยังก็ได้
ก็เลยจะเอามาผัด
เอามาผัดแม่นเราจะมาผัด
ไปตลาดทุ่งศรีเมืองนะครับมื้อเช้า
กิน แม่นเราจะมากินกับข้าวเจ้าเนาะ
ก็ได้ได้ของยกของกินมากนะครับ อันนี้ก็หมากไม้
ได้หมากไม้
หมากไม้
หมากสาลี
อันนี้ได้เอ่อตัวนี้เป็นอีกระปูดอง
ปูปูดอง
หัวตะไคร้
หัวตะไคร้เราต้องได้ซื้อกินก่อนช่วงนี้เนาะ
ตะไคร้กับไส้กรอก
ไส้กรอกได้รางวัลที่หนึ่งสองใบ
ได้รางวัลที่หนึ่งนำมินตา เห็นรางวัลที่หนึ่งดึงแขนยังได้กับบ่ไปครับพี่น้องหยุดจึกหยุดจึกซื้อแล้วค่อยแล้วนะครับ
แม่น แม่น
รางวัลที่หนึ่งของเราอีหลีนะเมื่อใดบ่เนาะ
แม่น
เอาก็ถ้าฟังข่าวมื้อแลงเนาะมื้อนี้มื้อโศกมื้อหมันเด้
อืม มื้อโชคมื้อหมาน
ไปให้กำไรชีวิตของเจ้าของอยู่ที่
หนองประจักษ์
หนองประจักษ์อะหนึ่งชั่วโมงไป
โดนแล้วเราบ่ได้ไปเนาะ
แม่นที่ที่ไปตั้งแต่งวดนั่นก็มันก็
ฝนตกแด่
เป็นฝนตกนะครับ ไปได้สองมื้อสามมื้อฝนตกฝนตกบ่เซาก็เลยเออมันบ่แม่นบรรยากาศที่จะไป
แม่น
อันนี้ไปแล้วอากาศดีเนาะมื้อแลงมื้อเช้าเนาะ
อากาศดี
บรรยากาศดีดี
ออกกำลังกายย่างบ่ออกเหงื่อเดะอากาศเย็นเย็นพี่น้อง
มินตาก็เว้าอยู่เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิเอาลงได้จักสิบกิโลว่าซั่น
<laughs>
เพราะตอนนี้หลักเจ็ดเรียบร้อยนะครับผม
หลักเจ็ด
หลักเจ็ดก็คือเจ็ดสิบแล้ว
อ่า เจ็ดสิบแล้วเต็มแล้ว
กลับมาก็มานึ่งข้าว
หรือว่าเจ็ดศูนย์สิมาบ่
ทั้งนึ่งข้าวทั้งหุงข้าวครับเบิ่งแนวกิน
แม่น
เป็นตาลงบ่ครับพี่น้อง เป็นตาลงเป็นตาลงเนี่ยบ่
ข้าวหน่อยหนึ่ง
อันนี้ข้าวอุ่นอุ่นอุ่นเนาะ
ข้าวอุ่นหน่อยนิดหนึ่ง
บ่ต้องใส่
แม่น
ก็ประมาณตำเฮาซื้อ
สิบบาท
ตำเฮาซื้อยี่สิบบาทเนี่ยซื้อยี่สิบบาทอยู่ตลาด
มาเราจะมาแกงผัก
อ่าเอาผักเอาผักมาแกงบ่แกงผักหวานนะครับ
แกงผักหวานก่อนเราจั่งมาผัด
อันนี้เป็นผักหวาน เพิ่นว่าผักหวานอ่าผักหวานป่าผักหวานเอ่อธรรมชาติที่เก็บมาว่าซั่น
เว้าเว้ากะเว้าให้คนเป็นตาเชื่อแหน่
เว้าให้เชื่อก็เชื่อซะเนาะครับผู้ใดก็เชื่อก็เชื่ออันนี้เห็ดขอน บ่มีนะครับมันมันความธรรมชาติบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บ่มีแล้ว
มีแต่ปลูกเองทั้งนั้นแหละ
มีแต่ปลูกเอา
ก็เพิ่นว่าคนที่ซื้อเนาะครับคนที่ซื้อว่า อ่าต้องการซื้อแต่ผักหวานป่าผักหวานธรรมชาติว่าบ่นะครับจังได๋ก็ซื้อคือเก่านั่นล่ะนะครับ
บ่แซ่บว่าซั่น อ่า
อ่ามาเบิ่งมินตาเฮ็ดกับข้าว อ่าใส่น้ำมันลงพืชลงไป
ใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง
อันนี้คือจะ
น้ำมันร้อนเราก็มาใส่น้ำ
อันนี้จะคั่วผักวะ คั่วผักเฮ็ดหยังนี่
แกงผักหวาน
แกงผักหวานก็ใส่น้ำมัน อ่า อันนี้สูตรเพิ่นเนาะครับ
ใส่นิดนึง
อ่า
ใส่นิดหน่อย
เอาน้ำมันน้ำมันใส่ น้ำมันใส่แล้วก็น้ำใส่
อันนี้เราก็มาผัด อันผักกูดเนาะใส่น้ำมัน ที่แรกเราว่าอัน เอามาซุป ก็เลยบ่ซุปเนาะ อันนี้น้ำก็ฟดแล้ว สองหม้อพร้อมกันเลยเนาะพี่น้อง เราก็มาใส่เห็ด ใส่เห็ดมื้อนี้เรากินผักเนาะพี่น้อง
บ่กินเนื้อ
บ่กินเนื้อบ่กินซี้นมื้อนี้ลดหุ่นก่อน ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วเราก็ปิดปิดฝาหม้อให้มันเห็ดสุกเนาะ มาต่อหม้อนี้เนาะพี่น้อง อืม ผัดบ้านๆก็แซ่บคือเก่า มาใส่คะนอ ใส่แต่คะนออย่างเดียวก็พอแล้ว น้ำมันหอยเนาะ ใส่น้ำมันหอยแด่ ยี่สิบบาทพุ่นเด้พี่น้องนี่น่ะได้ส่ำนี้เนาะ ได้เต็มหม้อ หยอดน้ำมันหอยเข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย ทีนี้เราก็มาใส่ผักหวาน ได้บักหลายๆ
หม้อนี้เท่าไหร่นี่
หม้อนี้ห้าสิบบาทหม้อนี้ยี่สิบบาทรู้ไหมพี่น้อง
อันนี้ยี่สิบบาทผักกูด
อืม
อ่า
ถ้าอยู่
ผักหวานกับเห็ดห้าสิบบาท
แม่นถ้าอยู่บ้านมินตาโอ้ บ่อนบ่อนที่หากินเนาะ อันนี้ยี่สิบบาทพี่น้องได้ส่ำนี้
เจ็ดสิบบาทอาหารเช้านี้
แม่น ผักก็แพงอยู่เด้พี่น้อง อืมแซ่บ อร่อย มันก็สุกแล้ว ปิดหม้อ ตักใส่จานพร้อมกินแล้วเด้พี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ ผัดผักกูดฝีมือสาวลาว แซ่บหลาย โดนแล้วบ่ได้กินผัดผักกูด โอ๊ย เสียงมันหยังฮู้ฮ้องแล้ว
อืมเสียงท้องห้องละ
อือ
อันนี้
อันนี้
แกงผักหวาน
แกงผักหวาน ใส่น้ำหลายๆ ซดน้ำเนาะ กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ อืม แซ่บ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  เบิ่งดู สุกแล้วไป ยัง อีกนิดนึง สักครู่ แกงผักหวาน สุกแล้วพี่น้อง
คง คงจะสุกแล้ว
มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ตักใส่ถ้วย
แม่น เราปิดหม้อ ปิด โอ๊ย บ่แม่น เว้าผิด <laughs> ปิดไฟแล้วก็ตักใส่ถ้วยเนาะ พร้อมกินแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ห้าสิบบาทพู้นเด้ ถ้วยหนึ่งน่ะ
ถ้วยหนึ่งห้าสิบบาท
แม่น เบิ่งแม่
ห้าสิบบาทได้มาเฮ็ดอีก
นั่น
อ้าวเบิดเบิดแล้วบ่ทำนี่
ได้แต่ส่ำนี้แหล้ว
ได้ทำนี่ครับห้าสิบบาท
ได้หลายบ่ เต็มถ้วยบักใหญ่ใหญ่ เนาะ
<laughs> เอ้า
ถ้วยห้าสิบบาท
ก็ซ้ำไอ้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งห้าสิบบาทแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเราบ่ได้เฮ็ดเอง
แม่น อันนี้เราได้เฮ็ดเอง
อันนี้มากินฮ้อนๆครับ อ่ะ
บ่แม่นเฮ็ด เรา เรามาแกง
แกงเอง
แม่น
เออ
แซ่บสมปากสมอยากพี่น้องมาเด้อ อ้า เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง อู้ นี่ นี่ อาหารเช้าของเรามื้อนี้
สองอย่าง
สองอย่าง อันนี้ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเนาะ
แม่น
แล้วก็ได้มาเฮ็ดกินพร้อม
แม่น อ่ะ คลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เรามานั่งกินข้าวอยู่ช่องปู่กับหลานน้อยเด้อ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ
ครับ
มินตาสาวลาวเด้อ ช่องปู่กับหลานน้อยแด่ เอาคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไปกินข้าวนำกันแซ่บๆ สบายดี